นี้แรงจัง เอาขายปิ้งไก่สิแม่
งูเห่า เบาหวานความดันขึ้น
อุ้ยเป็นน้ำเขาอยู่ติโลกเก่าเลย
โรคเก้าโรคสิบก็ตาย
ไอ้หวานกินเขาปกติเราขายแต่มาม่าไอ้หมูมื้อนี้เราบ่มีมาม่ามาขาย
เขานอนตามพอแรงเขาไม่ได้ไปซื้อของ
ยี่ว่าเบิดแล้วซื้อมามื้อนั้นเบิดแล้ว
เบิร์ดมันขึ้นกับเบิร์ดบางหลายหนึ่ง
เจ๊หวานค่ะแดนเซอร์เป็นอาชีพสำรองค่ะแม่ค้าเป็นอาชีพสำคัญค่ะกินสิ้นหลอดมากกินข้าวกับสิ้นเนาะ
นี่ต้องมูยังไก่
อะร้อยห้าสิบบาทพุ่นนะคู่น้อยๆนี่สวยเวอร์ใครซื้อมาฝากอะแม่ใครซื้อมาฝาก
อันไหน
ตุ้มหมู
ซื้อจากไปเรื่อยไปเรื่อยสั่งมา
หรอหนูกำลังสั่งตุ้มหมู
หน้าเขาจะย่อยกันก็ว่าแหละ
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะออกจากวันนี้ก็อุ๋งอิงมาค่ะ
ถ่ายชุดสวยก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลย
อีกนานเลยค่ะ
แต่หน้าสวยแล้วแหละถ่ายแล้วที่เธอ
เออพี่ปอมแปมครับเมื่อไหร่จะใส่ชุดสวยขอบคุณครับ
ชุดแรกชุดตอนขึ้นเวทีแรกมันไม่ผอมไม่คิดว่าเป็นพี่มันผอมมาก
ขอบคุณครับมาแล้วอุ๋งอิงก็มาแล้วแม่หน่อยก็มาแล้วเออพ่อโจก็มาแล้วพ่อโจกำลัง eating กินหมักส้มค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วมาแล้วอย่ามาอีบอกกินบักคอปาดปาดบักคอปาด
เอามาแต่เส
สวัสดีค่ะ
ไม่ให้ใครมากินด้วย
คือเผารักกันค่ะ
อย่า อย่าแม้แต่จะคิด ของดีมีหน่อยหวงมาก
อุ้ยพี่ใหม่
มันมีแค่นี้จริงๆ สุดท้ายของปี
เพิ่งนั่งลงเมื่อกี้
ขอบคุณพี่แซม เอฟ ซี บ้านชิวเอามาให้
อ่า
ไม่ให้ใครกินไม่เคยหวงอะไรมาก่อน บอกเลยครั้งนี้ขอเถอะ ใครมาขอลูกเดียวก็ไม่ยอม
มันมีสองช่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ให้ใครของดีมีน้อย แล้วก็ของสุดนี่ สุดท้ายในรอบปีนะฮะ
บอลอันนี้ล่ะสองกล่องเนี่ย
มักพ่อนึกว่ามักลำไยแม่นว่าใหญ่ปวด
โคตรนะพี่น้อง
บอสมีสองช่อไปแม่นเด้น่ะ
เดี๋ยวเราไปส่งอุ๋งอิง
เก็บไว้แล้ว
อุ้ยวันนี้อุ๋งอิงสวยมาก
อ่า
อันนี้
บีบใส่พี่น้อง
เฮ้าโอ้โอ้
บอกเลยหวงมาก หวงมากเลย
โอ้ยลูกนั้น
ไม่ได้ หวงมากครับหวงมากใครก็กินไม่ได้ ขอเถอะขอเถอะวันนี้ขอ อ่า
<laughs>
มันเหมือนบักลองกองไปเลยอ่ะมันด้วยไงมาก
ไม่น่าชี้เลย
มันหน่วยใหญ่มาก
ไม่น่าชี้เลย
บอสันอันนี้ผู้กินได้นี่ไหม
เอาพี่น้องเบิ้งหน้าบ้านเนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับบัด
เป็นตะแลนไหวไหม
อ่า บอด
เอาไว้คือน้ำไล่น้ำบัดเนี่ย
น้ำลายแตกแล้วครับ
น้ำลายแตก
ได้มาเทียบาน เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
พี่น้องอยากกินแต่อยากได้ลูกสาวดกให้กินบักข้อ
สามลูกพร้อมกัน อ่าสามหน่วยเลยครับสามลูกเลย มักคักนี่ครับ เอาเงินหมื่นมาแลกกับเอาเดียวเอานี้ได้เงินหมื่นครับอันนี้
นึกว่าสิว่าเอาเงินหมื่น
กด กดอ่ะ
ไล่ไปแจกครับ
ขอบคุณผู้จัดการไปไปแจ้มาแซ่บ
เบื้องหน้าพวกหนูก็ปีไม้ค่ะพี่น้อง
ช็อตฟิวมาก
เพิ่งนั่งลงยังไม่ได้พูดอะไรเลย ว่าสิสวัสดีเด้ประเดี๋ยวว่าสิสวัสดี
สวัสดีค่ะ
บอส
บ่แบ่งไผ่
แต่หนูว่าบอสต้องแบ่งให้เขาไปทั้งสองสามหน่วยนะถ้ามันปัดมาปัดปัดนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอม
ปัดก็ไม่ได้บอก
ไม่ได้
ปัด
เท่าไหร่ก็ไม่ยอม
ขนาดปัดปัดนี่
เบื้องหน้าบัดนี้
แนวส้มนี่ ก็มาได้บอกสองหน่วย
หัวหน้าขอ ไม่ขอเหอะ
ขอเถอะ
ไล่แตกน้ำปะ น้ำไล่แตก
เขาต้อง เขาต้องไปบอกอุ๋งอิงมา
ไปเออเสียวฮักมาดูเสียวฮัก
ไม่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 ต้องเหอะขอเหอะ ไม่ได้ไม่ได้ขอเหอะ
เสียวฮักก็มาได้
ของดีมีน้อย
นะครับพี่น้องโอ้มือเด็กคนใดบักคอนะครับ
มานอนมาขอมาขอพ่อโจ
ผู้ใดก็มาให้เลย
เรื่องนี้ถึงถึงคัน
กินแน่
มาได้
ไม่ได้ไม่ได้ขอเหอะ แม่นี่ซ้ำกันเลยกับซ้อนุชกับคอจะไปเป็นไผ่เลยเนี่ยห่วงไง
แม่ โอ
คือมัน้มีแค่นี้ไม่ใช่แล้วเราทั้งฤดูมันมีแค่
ย
แต่มันมีช่อหนึ่งอีกช่อหนึ่ง
นี้
ป้าผู้ใดใส่คอนเทนต์ระหว่างบอสกับบอกว่าบอสจะเลือกใคร
เจอเลย
เราเราจะได้ไปหาบอกเขาเลย
ป๋อมแปมเอาแล้วป๋อมแปมเอาแล้ว
บอหนูสิว่าหนูสิว่าสิ ถึงขั้นจะตัดเสี่ยวกับพ่อนนท์แล้ว ของนี้ไม่ได้ห้ามแตะ
มามานี่ซอยจุหลังห้าน
ว้ายเพียมันกิ่งมาปีหน่วยหนึ่ง
ไหนอะ
อุ้ย
เอาเดี๋ยวพ่ออีกหน่วยนึง
เดี๋ยวเขาไว้กินนี่เปียก
ช้องหน่วยแล้ว
บอสหน่วยนี้เนี่ยขอร้องเลย
เอาซาวจะไม่มีอ่ะ
เอา
บอสหน่วยนี้
พ่อ
นี่หลอดเบาเลยเบาตามไป
มาแล้ว
เบาขาเบาขาไปเลยพ่อขาไปเลยเบาไปเลยเบาเบาสวนขึ้นเลยพูดว่ากับเบาไป
ครับพี่น้องครับ
ไปไหนครับเที่ยวไปไหน
พี่น้องคะ
พอกันใช่ออก
ผู้ใดเฮ็ดให้อ่ะ
มาแล้วผู้จัดการไหม ถูกใจครับ
ผู้จัดการกินแน่เป็นอย่างไร
ไม่ได้
เราไป
วัวมาให้วัวมาให้กันน้ำตาแตกกันผู้ใดเอามาให้
อุ้ยมื้อนี้
บ้านชิว
บ้านคิว บ้านคิวว่าจะอยากได้อีหยังมาหรอเด้เนาะ
เบาเบิ้งนี่
ไม่รู้ไม่กินไม่เป็นแม่ ที่เรียกว่ามันปากกันนั่นเนี่ยปากกันนั่น
บ่นึกว่าบักลำไยมันบ่แม่น
ม่วงป้าแม่อยู่หันแม่พระเจ้าขายเบิดแล้วไปซื้อมาให้อยู่ย่านว่าย่านเหี่ยวก่อน
มันเหี่ยวตัวหลายซื้อแล้วมันเหี่ยว
ซิมแล้วมันแซ่บ ย่านขี้แตกก็สิยากอีกนะ
อ่าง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 เราสู้เชียวความ
หนูถามเนี่ยพ่อหนูเห็นหยังบ่คือเนี่ยพี่น้องคะ
ก็เลยพอได้ถ่าย
แสบท้องแทนแล้ว
อีลำครับตำบลอีลำ
มามาซอยจุหลังหัน
ซอยจูกับมาพี่น้องซอยจูกับมา
หวงไรมาพอบักลายพ้นแล้วครับ ห้าม ห้ามมาใกล้เด็ดขาด
ไม่ได้
กินรถพ่วงไอ้พวกนี้
แล้วห่วงไร
ก็กินอยู่นี่ละพ่อเอ้ย
ทำได้ได เอาพ่อข่อยก็มาจอบคือแต่เนาะ
สุดยอดอยู่ที่เด็ดไหม อ่ามันไม่ธรรมดาเด็กเจียวกับเสียมัน วิธีถ่ายอาหารให้ซูมาใกล้มาใกล้ลูกคนจะได้มีฟิลร่วมถ้าอาหารการกินจะบอก
อีพ่อกำลังสอนวิธีการ
เวลาถ่าย เออเวลาปึ๊บ อ่า
ก็ได้อันนี้ก็นี่ก็ได้นี่นี่นี่
ใกล้ๆ แล้วแต่แล้วแต่
ขอแม่หน่อยค่ะแม่หน่อยแฟน
เอาแล้ว เอาแล้ว
ล่าสุดยางไปพ่อแล้วครับ ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่ได้ไม่มี
ไหน เออเหลืออยู่เหลืออยู่ ไม่นึกว่ามาปิดเอาจากตรงนี้
แม่หน่อยใหญ่กว่าค่ะนี่ค่ะ แม่หน่อยใหญ่กว่าค่ะ
เอามันขึ้นเฮียซาซาอย่าอย่างแต่พอ
คนชมเขาจะได้มีฟิวร่วมด้วยเออภูมิเขามาใกล้ คนกินเขารู้รู้รู้ว่าในการกินแล้วตอนนี้ต้องนี่อืม
ไม่เห็นป่าว่าเบิ้งค่ะ
พี่หน่อยว่าตะลุโตนแบ่งเอาโลด พี่หน่อยว่าตะลุโตนแบ่งเอาบ่ โอ้ยอันนั้นยังค่าอยู่บักบักไงบักหลาย
มากบ่มากหมักสมปีปูฮอตตะลิ้นปิ่งไปบาดเนาะ บักม่วงกระโดกดวงหนูไปร้อยมาแล้วหน่วยหนึ่ง
อีลาอีลาคนไหนเอาดีๆดู
พี่น้องคะ
ข้อข้อค่ะ ว่ามันหมากลำไย
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ